บุคคลบ้านพลเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับคาดว่าพบเส้นทางการเงินเชื่อมโยงพนันออนไลน์คนที่ไปบุกจับจริงๆไม่รู้ว่าเป็นบ้านของบิ๊กโจ๊ก
อืม เริ่มและมาตรการฟรีวีซ่าต้อนรับนักท่องเที่ยวจีนคาซัคสถานคราวนี้ผู้ประกอบการเชียงใหม่บอกว่าเตรียมช้างไว้รอนักท่องเที่ยวแล้ว
ชาวเน็ตเขาก็บอกอีกว่ามาปางช้างไม่ให้ขี่ช้างแล้วให้ทำอะไร ตำรวจไซเบอร์พร้อมกำลังคอมมานโดบุกค้นบ้านพลเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับขออนุญาตเรียกบิ๊กโจ๊กแล้วกันนะครับซึ่งซื้อบ้านไว้ให้ลูกน้องเนี่ยรวมพักห้าหลังนะครับคาดว่าพบเส้นทางการเงินเชื่อมโยงพนันออนไลน์ปฏิบัติการครั้งนี้ครับเป็นการขยายผลมาจากการจับกุมนางสาวมินนี่นะครับซึ่งเป็นเจ้าของเว็บพนัน
ค่ะ
ซึ่งการสืบสวนพบว่านางมินนี่เนี่ยสนิทกับตำรวจระดับสูงหลายนายจุดเริ่มต้นมันมาจากคลิปที่ทนายท่านหนึ่ง
คลิป อ่าได้ลงไว้
เขาลงไว้แล้วก็เห็นบิ๊กโจ๊กกับนางสาวมินนี่ก็มันจะมีอีกภาพหนึ่งก็คือเป็นลูกน้องสนิทของท่านบิ๊กโจ๊กนะครับ
จ้ะ อืม ค่ะ
เหมือนโอบอยู่มีความสนิทสนมท่านบิ๊กโจ๊กก็ออกมาว่าถ้าลูกน้องมีความเกี่ยวโยงจริงๆก็ยอมพร้อมให้ตรวจสอบผมว่าน่าเห็นใจนะกับตำรวจยศขนาดนี้แล้วโดนบุกขนาด
มีความสนุกมีความสนิทสนม ค่ะอืม ใช่
ใช
นี้ซึ่งในในข่าวก็บอกว่าคนที่ไปบุกจับจริง
่
อืม
ๆไม่รู้ว่าเป็นบ้านของบิ๊กโจ๊ก
เป็นไปได้ไหมที่จะไม่รู้
เอาผมอะ
อืม
ไม่เชื่อชาวเน็ตเนี่ยเขาก็เชื่อว่าเป็นการดิสเครดิตเพื่อตัดคู่แข่งในการรับเลือกขึ้นตำแหน่งผบตรเมื่อเย็นที่ผ่านมามีท่านบิ๊กโจ๊กออกมาแถลงแล้วว่า
อืม อืม ค่ะ
มันเป็นสิทธิ์ส่วนตัวของของลูกน้องว่า
อืม
อ่า
ลูกน้องจะไปสนิทสนมกับใครซึ่งบางทีเนี่ยเขาก็ไม่ได้ไม่ได้รับรู้ทุกเรื่องเพราะจะมีหน้าที่บังคับบัญชา
ใช่
อืม
ในหน้าที่การงานเท่านั้น
อืม
อืม
แต่เขาบอกว่าพร้อมตรวจสอบตลอดเวลา
อะไร
ล่าสุดนี่ที่ประเทศเราเนี่ยรวยแล้วนะรวยแล้วตอนนี้
ประเทศเรา
รวยแล้วเหรอ
เริ่มและมาตรการฟรีวีซ่าต้อนรับนักท่องเที่ยวจีนคาซัคสถานทางกระทรวงคมนาคมเนี่ยบอกเลยว่ามันจะช่วยดึงนักท่องเที่ยวจีนแล้วก็คาซัคสถานเข้าไทย
อืม
ทำให้ยอดใช้จ่ายในไทยเนี่ยเพิ่มขึ้นร้อยละยี่สิบ
อืม
ตอนนี้นะทุกสนามบินค่ะพร้อมรับนักท่องเที่ยวแล้วโดยเฉพาะเดือนตุลาคมตรงกับเทศกาลวันชาติของจีนซึ่งเขาคาดว่านะคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวจีนเพิ่มขึ้นเฉลี่ยเป็นวันละเก้าสิบหกเที่ยวบินคราวนี้ผู้ประกอบการเชียงใหม่บอกว่าเตรียมช้างไว้รอนักท่องเที่ยวแล้วทัวร์ลงเลย
ก็เรื่องดีไม่ใช่เหรอ
คนเนี่ยมองว่าในเชียงใหม่แล้วก็ปางช้างอีกหลายๆที่เนี่ยยังมีการให้นักท่องเที่ยวขี่หลังช้างอยู่
ชาวเน็ตเขาก็บอกอีกว่ามาปางช้างไม่ให้ขี่ช้างแล้วให้ทำอะไร
มันเป็นเหมือนแบบว่าเป็นการทารุณกรรมสัตว์หรือเปล่ามีหลายคอมเมนต์บอกว่าให้นักท่องเที่ยวขี่หัวควานช้างบ้างไหม
อ่าฮะ
อ่า
จะได้รู้ว่าหนักแค่ไหน
เขาไม่ได้มาปางควานช้างส่วนตัวคือเวลาเขามาปางช้างเนี่ยเขาก็อยากมาหา
เขาก็อยาก
เขาอยากจะโดนตัวช้าง
ช้างอยากมาสัมผัสช้าง
เนี่ยมาริยาเขาออกมาพูดกระตุ้นเหมือนกันว่าเชื่อมั่นในรัฐบาลชุดใหม่นะคะว่าจะขับเคลื่อนพรบช้างไทยจะไม่สิ้นหวังกับการเปลี่ยนแปลงค่ะ
อืม ครับ อืม เป็นพรบคุ้มคุ้มครองสัตว์ก็จริง
อืม
แต่ถ้าเกิดคนไปแล้วไม่ได้สัมผัสช้างอ่ะ
อืม
เขาก็จะไม่ได้ไม่ได้รสชาติสัมผัสช้างนึกออกไหม
อืม
ฉันว่าคนไทยรู้ดีคนไทยที่เขาทำงานอยู่กับพวกนี้เขารู้ดีว่าคนจีนต้องการอะไรเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาระวังด้วยแล้วก็ต้อนรับคนจีนอย่างให้มีความสุขแต่ยังไงก่อนอื่นนะฝาก
อ่าใช่ อาจจะอันตรายขึ้นด้วยไหม
จีนสีเทาออกก่อนเจอศูนย์เหรียญทัวร์ศูนย์มี
มีไหมพี่ว่ามีไหม
มันเป็นยังไง
เพราะเพราะล่าสุดก็คือเป็นคนจีนทำรถทัวร์จีนอาหารจีนพาคนจีนที่มาเนี่ยไปเที่ยวพวกของทัวร์ศูนย์เหรียญหมดเงินมันไม่เข้าประเทศเราไง
อืมอืมอืม
ฝากไว้นิดนึงนะฮะว่าให้เข้ามาฟรีก็จริงแต่ตรวจสอบดีๆนะ
ใช่